เนี่ยกำลังรออยู่
วันนี้ก็จะมาอธิบายถึงคำว่า Rod Ratio ว่ามันคืออะไรนะครับ มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ วันนี้เราได้เชิญ วิทยากรสองคน <laughs> มีวิทยากรมาสองคนแทนผมแล้วนะครับ เอาแนะนำตัวหน่อยดิ
ตังซิ่ง
ก็ อธิบายก่อนเลยว่าอย่างคำว่า Rod Ratio เนี่ยความหมายของมันก็คือแปลตรงตัวเลยนะ อัตราส่วนของก้าน ทีนี้อัตราส่วนของก้านกับอะไรอะ คำว่า Rod Ratio มันก็มาจาก การหานะครับ ความยาวของก้านอ่ะโป้งมาถือนะ ฝั่งนี้นะ คือ เอาความยาวของก้านนะครับ ความยาวของก้านเนี่ยเราไม่ได้วัดจากสุดนี่นะ เราวัดจาก center ตรงนี้นะครับ center ของ pin จนถึง center ของ ข้อเหวี่ยงนะครับ
วัดให้ดูก็ได้อะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าความยาวของก้าน C to C center to center นะครับ เราไม่ได้วัดแค่นี้หรือว่าวัดตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นหลักสากลนะที่เขาถามว่าเวลามีคนถามว่าความยาวก้านเท่าไหร่เนี่ย มันก็คือความยาวจาก center ของรูบนถึง center รูล่างนะครับ สมมุติวิธีการหาถ้าเราไม่รู้เราก็เอาเวอร์เนียคาบตรงนี้ก็ได้ คาบระหว่าง ด้านล่างของรูบนกับด้านบนของรูล่างนะครับ แล้วก็เป็นตัวตั้งไว้ แล้วก็ วัดความยาวของเนี่ย เอ้ย ขนาดของรูอันเนี้ยมาหาร2ขนาดของรูอันเนี้ยมาหาร2แล้วก็มาบวกความยาวที่เราหนีบไว้ตรงนี้ ก็จะได้เป็นความยาวก้านแล้ว ยาวไปบวกทั้งหมดนะมันไม่ใช่ ต้องเอา diameter ตรงเนี้ย เอาแค่รัศมีมันอ่ะ คือเราจะหารัศมีมาหารัศมีตรงนี้ แล้วก็หนีบตรงนี้ ก็จะได้เป็นความยาวก้าน อันนี้คือค่าสากลที่เขาเรียกความยาวก้านนะ ความยาวก้านจริงๆ คือไม่ใช่แบบวัดหัวสุดท้ายสุดไม่ใช่นะครับ อย่าเข้าใจผิด เขาวัดกันอย่างนี้
อ่า
ส่วน อันเนี้ยก็คือเป็นตัวตั้ง แล้วก็อีก เอาส่วนที่เอามาหารก็คือช่วงชักของข้อเหวี่ยง ก็คือข้อเหวี่ยง หมุนวงกลมมีช่วงชักเท่าไหร่ อันนั้นน่ะมาหารกับก้าน สมมุติก้าน 156 ข้อเหวี่ยง 100 อันนั้นเท่ากับ ratio 1.5 นะครับ
อืม
ทีนี้ มันสำคัญยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างกับเครื่องอันนี้ให้ดูนะ
2JC
อันนี้คือเครื่อง 2J นะครับ ก็ข้อดีข้อเสียของมันคือสมมุติอย่างเงี้ย stroke 86 มิลเท่ากัน แต่ว่า เรายืดก้านขึ้นไปใช้ก้านยาว แต่อีกอันนึงเนี่ย ใช้ก้าน standard ก็คือก้านสั้น แต่เวลาสมมุติเราเปลี่ยนก้านยาวกับก้านสั้นไปอย่างนี้เนี่ย โดยที่ข้อเหวี่ยงเท่าเดิมเนี่ยลูกเนี่ยมันจะต้องต่างกันนะครับ อย่างก้านสั้นเนี่ยมันก็คือปกติธรรมดา ถ้าเราเปลี่ยนก้านยาวไปเนี่ยความสูงของ com height ลูกเนี่ยมันต้องเตี้ยลง สมมุติ อย่างเงี้ยสมมุติว่าก้านสั้นเป็น 150 มิล ก้านยาว 156 เพราะฉะนั้น สลักเนี่ยมัน
เยื้อง สูงไม่เท่ากัน
จะหายกันไปประมาณ 6 มิล เพราะฉะนั้นลูกอ่ะ ในข้อเท่าเดิมอ่ะสลักลูกสูบต้องเตี้ยลง 6 มิลด้วยนะครับ ไม่งั้นเวลา เครื่องหมุนขึ้น top dead center เนี่ย
ลูกโผล่
ลูกมันก็จะโผล่
ลูกโผล่
ถ้า 6 มิลนี่โผล่ยันแหวนบนแหวนหนึ่งเลยอ่ะ
ผมบินเยอะนะ
เยอะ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  อันนี้คืออธิบายคร่าวๆส่วนมาก rod ratio ที่แบบใส่เสื้อเดิมเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 3-4 มิล ยกเว้นแบบจะพิสดารยกตัวอย่างเช่น อยากได้ J ทำรอบเยอะๆ แบบหมื่นกว่ารอบทำยังไงก็อาจจะต้อง เอาข้อเหวี่ยง 2J มาแล้ว custom ลูกขึ้นไปสูงๆเอ้ย custom ก้านขึ้นไปสูงๆ แล้วก็หดลูกลงมาเตี้ยๆ อันนั้นน่ะ
ชักยาว
เพื่อเพิ่ม rod ratio
ลูกเตี้ย
แต่ทีนี้มันก็จะเสียเรื่อง CC ไปไง อันนี้คือการอธิบายตัวอย่างให้ฟัง และทีนี้ ข้อดีข้อเสียของ rod ratio อันนี้สำคัญมาก อยากจะอธิบายให้รู้ เดี๋ยวผมจะสมมุติว่าอย่างนี้นะ สมมุติว่า จานองศาเนี่ย มันอยู่ในลักษณะนี้ นะครับ ก็คือด้านบน Top Dead Center นะครับ เดี๋ยวผมจะวางบนโต๊ะและจะอธิบายให้ฟัง ว่าข้อดีข้อเสีย มัน rod ratio สั้นกับ rod ratio ยาวมันเป็นยังไง
อืมด้านนี้
โอเคนะครับ อันนี้คือเรียกกันว่า rod ratio ปกติละกัน อันนี้คือการยืด rod ratio นะ ในลักษณะอย่างเงี้ยอย่างมุมที่บอกเนี่ย หัวลูกมันเท่ากัน แต่ว่า rod ratio ตัว ก้านยาวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หัวลูกตัวก้านยาวเนี่ย มันจะเตี้ยกว่า ส่วนหัวลูกตัวก้านสั้นเนี่ยมันก็จะสูงปกติ เพราะฉะนั้น ข้อดีข้อเสียของ rod ratio เวลามันหมุนเนี่ย คือมันก็จะถูกบังคับด้วยกระบอกสูบถูกไหมครับ เวลาสมมุติ เครื่องยนต์หมุนข้อเหวี่ยงมาที่ 90 องศา เกิดอะไรขึ้น เครื่องยนต์หมุนที่ 90 องศาเนี่ยลูกสูบมันถูกเลื่อนลงมาเนี่ย เห็นไหมครับว่า ก้านสั้นเนี่ยมันเคลื่อนตัวลงมาเยอะกว่าก้านยาว เพราะมันต้องอยู่แนวนี้ถูกต้องไหม ลูกนี้มันจะเตี้ย ลูกนี้หัวลูกมันจะสูง เพราะฉะนั้นแล้วมันโดนบังคับด้วยกระบอก มันไม่ใช่ว่าลงมาอย่างนี้นะ
อ่า
ถูกไหมมันลงมาอย่างนี้นะ
ใช่ กระบอกสูบบังคับอยู่
เพราะกระบอกสูบบังคับอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าในช่วงจังหวะแรกที่เครื่องหมุนมาที่ 90 องศาเนี่ย ลูกสูบของก้านสั้นเนี่ยจะเคลื่อนตัวลงได้เร็วกว่าก้านยาว ก้านยาวจะเคลื่อนตัวลงช้ากว่า เดี๋ยวจะอธิบายต่อว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงนะ เหตุอะไรดีอะไรไม่ดีนะ แต่ในทางกลับกันจังหวะที่ลูกสูบเนี่ยหมุนลงมาที่ 180
ล่างสุด
ล่างสุด speed ตรงเนี้ยไอตัวก้านยาวอ่ะจะเคลื่อนตัวลงเร็วกว่าก้านสั้น เพราะว่ามันต้องมาจบอยากจะทำวิดีโอ simulate ให้ดูเหลือเกิน เพราะมันต้องมาจบที่ top dead เท่าเดิม แต่ว่าด้วยความว่าก้านสั้นเนี่ย หัวลูกมันสูง มันก็เลยถึงช้ากว่า ไอ้ก้านเนี่ยหัวลูกมันต่ำจังหวะที่ตั้งแต่ 90 ถึง 180 อ่ะ มันจะเคลื่อนตัวเร็ว Rod ratio สูงเนี่ย มันจะเคลื่อนตัวเร็วกว่า rod ratio ต่ำเคลื่อนตัวเร็วกว่า rod ratio สั้นนะครับ ในทางกลับพอปุ๊บจาก 180 หมุนไป 200 290 คือช่วงนี้เหมือนเดิมเลย การเคลื่อนตัวของก้านยาวจะเร็วกว่าก้านสั้นนะครับ จังหวะจาก 290 เนี่ยไปที่ Top Dead Center TDC เนี่ยช่วงจังหวะสุดท้ายเนี่ยก้านสั้นก็จะเคลื่อนตัวเร็วกว่าก้านยาวนะครับ ยกตัวอย่างอ่ะ เดี๋ยวคนจะเห็นไม่ชัด ไม่เห็นในจังหวะที่200 270 เนี่ย 270 องศาเนี่ยก้านสั้นอยู่ตำแหน่งต่ำกว่าใช่ไหม แต่พอเราเลื่อนจาก 290 มาเป็น 360 หรือว่า TDC เนี่ย จุดสุดท้ายเนี่ยคือมันต้องขึ้นกันเท่ากัน ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นจังหวะที่มันขึ้นเนี่ย มันเคลื่อนตัวเร็วกว่าทำให้มันจังหวะเดียวกันอ่ะ คือแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งด้านบนเนี่ย rod ratio สั้นเนี่ยจะเคลื่อนตัวขึ้นลงเร็วกว่า ส่วนครึ่งด้านหลังเนี่ยตั้งแต่ 90 ไปถึง 270 เนี่ย rod ratio ยาวเนี่ยหรือ rod ratio เยอะเนี่ยมันจะเคลื่อนตัวเร็วกว่า แต่ประโยชน์ของมันคือ rod ratio เล็กเนี่ยเวลามันเคลื่อนตัวเร็ว มันก็ทำให้เกิด คือท่อนล่างเนี่ยมันไม่ประโยชน์แล้ว เพราะวาล์วมันปิดสนิท แต่ท่อนบนเนี่ยคือจังหวะที่วาล์วเปิดและวาล์วปิด เพราะฉะนั้นการทำกำลังอัดเนี่ยที่สำคัญเนี่ยคือช่วงสุดท้าย
อืม
กับจังหวะที่วาล์วไอเสียเปิดแล้วเครื่องกำลังเลื่อนลงเนี่ยก้านสั้นเนี่ยมันจะเหมือนดึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดึงหลอดฉีดยา ดึงเร็วกับดึงช้า ดึงเร็วอ่ะมันก็จะเกิด vacuum เยอะกว่า พอมันเกิด
อืม
vacuum เยอะกว่า มันก็สามารถดูด ID ได้เยอะกว่าก้านยาว ได้เยอะกว่า rod ratio ที่สูงกว่า ส่วนตอนจังหวะบิดกลับอัดไปปุ๊บ ก็ลักษณะเดียวกันคือเราฉีดหลอดฉีดยาแบบเบาๆ กับเราก็แทกเปี้ยงเข้าไปเนี่ย การกระแทกเปี้ยงเข้าไปเร็วๆเนี่ย rod ratio สั้นเนี่ยก็สามารถสร้างแรงอัดของอากาศได้สูงกว่า rod ratio ยาว เพราะฉะนั้น สังเกตว่าบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาจะไม่ ผู้ผลิตรถทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ทำ rod ratio อะไรมาเยอะๆหรอกเพราะเขาต้องการ รถธรรมดาทั่วไปเขาไม่ได้ลากรอบกันแบบ 7,000 8,000 ตลอดเขาก็ใช้รอบกันอยู่แค่ 2,000 3,000 รอบ เพราะฉะนั้นเขาจะออกแบบ rod ratio ค่อนข้างสั้นมาเพื่อให้ได้ torque ในรอบต่ำนะครับ เพราะว่า เนี่ย rod ratio สั้นเนี่ยมันก็จะ สามารถบรรจุอากาศเข้าได้เยอะกว่า แล้วก็ vacuum ได้เยอะกว่า แล้วก็อัดได้แรงกว่า เพราะฉะนั้นมันก็ได้เปรียบเรื่องระบบ การจุดระเบิด การเผาไหม้ มันได้ torque ในรอบต่ำและอีกอย่างหนึ่งคือ มุมของก้านที่มันเยอะกว่าเนี่ย มันทำให้สามารถ สร้างแรงบิดได้เยอะกว่า เนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะ อันนี้คือมุมที่เอียงที่สุดของก้านในการกระทำกับข้อเหวี่ยงแล้วนะครับ การเอียงเยอะขนาดนี้มันทำให้สร้างแรงบิดรอบต่ำได้สูงกว่า รวมถึง การ vacuum อากาศได้เยอะกว่าและอัดได้แรงกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย rod ratio สั้นเนี่ย ได้กำลังและพลังและกำลังและแรงบิดมากกว่าในรอบต่ำๆแต่ปัญหาคือ เอ๊ะแล้วทำไมรถ Formula 1เขาถึงทำ rod ratio ยาวๆทำไมรถแบบพวก Modify เขาถึงเปลี่ยน rod ratio ให้ยาวขึ้น ถ้าบอกว่า รอบต่ำมัน rod ratio สั้นได้กำลัง
เยอะกว่า
จุดระเบิดกำลังเผาไหม้แรงบิดเยอะกว่าในรอบต่ำทำไมเขาไม่ทำไอ้ rod ratio สั้นมาแข่งกันทำไมเขายืด rod ratio ยาว เพราะว่าการขับรถแข่งหรือการทำรถแข่ง modify เนี่ยเขาเน้นรอบสูงเป็นหลัก พอ rod ratio สั้นเนี่ยมันเกิดปัญหาอย่างนี้คือ จังหวะที่เนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะมันได้แรงบิดรอบต่ำก็จริง แต่จังหวะที่มันทำงานหนักๆ หรือรอบสูงๆ เร็วๆเนี่ย มุมองศาที่มันเยอะเนี่ยมันงัด
อืม
เพราะฉะนั้นเครื่องเนี่ยจะเกิด vibration ก็คือเกิดการสั่นสะเทือนเยอะ แล้วก็หมุนยาก ยกตัวอย่างง่ายๆ หมุนสมมุติ rod ratio ผมยาวมากเลยนะ แล้วมุมก้านผมเหวี่ยงอยู่แค่เนี้ย ถามว่าผมหมุนเครื่องง่ายไหม ง่ายถูกไหม แต่ในทางกลับกันถ้าผมต้องแขว่งอย่างเงี้ย
อืม
แขว่งเป็น ไอ้เหี้ยไข่ยานต้นตีนเลย ยากไหม
อ่า
ยากถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้น รอบสูงๆอ่ะมันเลยไปไม่ได้ นึกออกว่า
อ่า
มันก็ดีแค่รอบต่ำพอรอบสูงๆเนี่ยเกิดการทำงานเนี่ยข้อเหวี่ยงหมุนเร็วๆขึ้นเนี่ยเครื่องมันโดนแรงกระทำจาก rod ที่มันเอียงเยอะๆเนี่ยเวลามันขึ้นมันไม่ได้ขึ้นลงตรงๆซะที่ไหนครับมันขึ้นเอียงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะสมมุติว่าเครื่องหมุนขวานะผมยกตัวอย่าง ให้ฟังเครื่องหมุนขวาเนี่ยจังหวะที่ลงมาเนี่ย ก็อยู่แนวนี้ ผนังเนี่ยก็จะถูกแรงเสียดทานและ
อ่า
จังหวะที่ขึ้นไปเนี่ยก็จะขึ้นไปทางนี้ผนังเนี่ยก็จะถูกตำมาแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถูกกระแทกถูกเหวี่ยงอย่างเงี้ยเยอะๆมันก็เกิดแรงบิด บล็อกไอเวลาทำ modify รถที่แบบมันไม่มีบล็อกการ์ดข้างบนเขาถึงต้องเสริมบล็อกการ์ดข้างบนเพราะเหตุผลเนี้ย
บอกอยู่
เพราะฉะนั้น rod ratio สั้นเนี่ยมันจะเกิด vibration กับ เสื้อสูบมากกว่า rod ratio ยาว แล้วก็ทำให้การหมุน คล่องน้อยกว่าด้วย ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเลยเว้ยอย่างประกอบเครื่องอ่ะใครเคยประกอบเครื่องที่เปลี่ยน rod ratio อ่ะจะเห็นได้เลยจังหวะที่แบบเอามือไขข้อเหวี่ยงตรงเนี้ย
อืม
จังหวะที่ลูกมา 90 อ่ะรถที่มี rod ratio กับไม่มี rod ratio อ่ะน้ำหนักก็ต่างกันคนละเรื่องเลยนะ
อ่า
รถที่มี rod ratio ยาวๆเนี่ยหมุนได้แบบถ้าจะเอานิ้วเดียวหมุนก็ยังได้แต่รถที่แบบ rod ratio สั้นๆแบบ rod ratio เหี้ยๆแบบไปเปลี่ยนลูกก้านข้อเป็น stroker kit
อ่า
ขยายข้อเหวี่ยงมาแต่ว่า ไม่ได้ ยืดก้านแล้วหดลูก
อ่า
เหมือนแบบยกตัวอย่างง่ายๆให้ชัดๆเลย Evo อ่ะมันมีเสื้อ63 64ใช่ไหม
อ่า
ข้อมันมีข้อ88ข้อ100ข้อ102ใช่ไหม ในการที่เรายืด rod ratio อ่ะคือเอาเสื้อ63มาซึ่งเป็นเสื้อเตี้ยอยู่แล้วเนี่ย แล้วมาใส่ข้อ100แล้วก็ไปใส่ก้านแค่150น่ะมัน โอเคลูกเตี้ยมาแต่ว่ามันยังเป็นก้าน150แล้วข้อ100มันทำให้ rod ratio มันเสียจังหวะที่หมุนมา90หรือ270อะหมุนยากมากแต่ในทางกลับกันถ้าสมมุติเราเอาเครื่อง 4G64 มาซึ่งเป็นเสื้อเครื่องที่สูงกว่า 4G63 อยู่6มิล แล้วก็ใช้ ก้านที่ยาวขึ้นเป็น156ลูกเตี้ยเท่าเดิมข้อ100การหมุนเครื่องกลับง่ายกว่าเยอะ ในทางกลับกันถ้าแบบสมมุติ ยิ่งยาวเยอะกว่านี้แม่งก็ยิ่งหมุนเครื่องง่ายใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นการทำรอบของเครื่องยนต์เนี่ยมันทำได้เยอะ ถามว่ามีแรงบิดไหมมันก็มีแต่ว่าแรงบิดรอบต่ำอ่ะมันก็จะย้ายมาอยู่ที่รอบสูงคืออย่าเข้าใจผิดว่าที่เมื่อกี้บอกว่าเฮ้ย rod ratio สั้นเนี่ยได้แรงบิด ดีแรงบิดเยอะเยอะในรอบต่ำ แต่สุดท้ายเนี่ยแรงบิดสูงสุดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับข้อเหวี่ยงในการดีไซน์ข้อเหวี่ยงด้วย
อืม
แล้วก็ น้ำมันที่เราใช้อะไรหลาย ๆ อย่าง มันแค่ย้ายแรงบิดจากรอบต่ำขึ้นมารอบสูงเท่านั้นเอง ผมไม่ได้บอกว่า Rod ratio ยาวเนี่ยมันจะสูญเสียแรงบิด Rod ratio เล็กแรงบิดสูงกว่าไม่ใช่ เพียงแค่มันย้ายย่านมาอยู่ที่รอบสูงแค่นั้นเอง แล้วเผลอๆเนี่ย rod ratio ยาวเนี่ยมันจะทำแรงบิดได้ดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเครื่องมันหมุนง่าย สุดท้ายมันอยู่ที่กำลังที่เรา boost เข้าไปกับการจุดระเบิดด้วยครับ ก็ยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเครื่องทั่วไปธรรมดาเนี่ยอย่างอะไรนะ B20 ใช่ไหม B20 ข้อ B20 ก้าน B20 เสื้อไม่ได้เสื้อสูงอะไรเสื้อปกติ ลูกก็ไม่ได้ขยับอะไร รู้สึก rod ratio อยู่ประมาณ 1.4 กว่า 1.45 ถ้าจำไม่ผิด อย่าง K เนี่ยอยู่ประมาณ 1.5 กว่า 1.6 อย่างผมเคยทำเครื่องแบบ custom ลูกก้านเองอะนะ อ่ะบอกให้ก็ได้ อย่าง K 24เงี้ย เอาข้อ K 20มาใส่เงี้ย แล้ว custom ลูกขึ้นไปสุดเลย แล้วก็ไอ้ custom ก้านขึ้นไปสุดเลย แล้วก็หดลูก อันนั้นอ่ะ rod ratio อยู่ 1.1.9 กว่า 1.95 ถ้าจำไม่ผิด แต่รถ Formula 1น่ะ ให้ทายว่า rod ratio ไม่ต้องทายดีกว่า บอกให้เลยว่า rod ratio อยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 2.5 คิดดูว่ามันยาวขนาดไหน แต่อย่างรถ Formula 1เขาใช้รอบอยู่หมื่นไม่ต่ำกว่า13,000ไง13,000ถึง16,000บางคัน16,000รอบด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเขาต้องการ rod ratio ขนาดนั้นเมื่อ rod ratio ขนาดนั้นน่ะไม่ต้องถามแรงบิดในรอบต่ำไปเลย ไม่มีแม่งย้ายไปอยู่แบบย่านสูงหมด แต่คือมันก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ว่า เรื่องแรกเนี่ย เราต้องดีไซน์ออกมาก่อนว่า เวลาเราจะทำเครื่องเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำเครื่องอะไร ใช้รอบเท่าไหร่ แล้ว rod ratio คุณอยู่เท่าไหน ถึงจะ match กับเครื่อง คือจะไปใช้ rod ratio แบบเหมือน Formula 1 2.5 2.7 แต่ขอโทษวิ่งอยู่ 8-9 พันรอบมันก็ไม่ประโยชน์ สุดท้ายกลายเป็น torque แม่งหนีไปอ
รอบสูงหมด
ยู่ข้างบนใช่ไหม
ไม่มี torque ข้างล่างไม่มี torque อีก
เออข้างล่างไม่มี torque อีก แล้ว torque แม่งสมมติ torque แม่งอยู่7,000เงี้ย รอบรถมึงต่ำ 8,000 8,500เงี้ยก็ไม่ประโยชน์ถูกป่ะ
เห็นแล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องออกแบบให้มัน match อย่างรถ modify แบบพวกรถเลอมังหรือรถอะไร rod ratio เขาอยู่ประมาณ2ต้นๆเอ้ยไอ้นี่มอเตอร์ไซค์เออพูดถึงมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ rod ratio อ่ะดูดีๆนะ พวกแบบไอ้พวกแบบตัวจี๊ดๆตัวจัดๆนะ ตัวแบบแข็งๆแบบพวก600พันอะไรพวกเนี้ย rod ratio เขาอ่ะที่ออกแบบมาจากโรงงานอ่ะอยู่ที่ประมาณ2 2.2 2.3 เลยนะ ไม่น้อยนะ เยอะกว่าที่ผมทำอีกเออ ก็นั่นอ่ะเพราะมอไซค์ก็รอบหมื่นกว่าถูกป่ะ11,000
แต่รอบหือ
12,000 13,000
รอบรอบเยอะมอไซค์อ่ะ
ห้าหมื่นหกหมื่น
13,000 14,000เขาก็ ต้องใช้ rod ratio อย่างนั้น Formula One 15,000 16,000เขาก็ต้องใช้ rod ratio อย่างนั้น แต่ทีเนี้ยรถเราเราใช้รอบเท่าไหร่เราก็เลือก rod ratio ให้มันอยู่ใน รอบที่เราใช้แล้วต้องการ torque ต้นกลางปลายอันนั้นก็เป็นประสบการณ์มาเซตกันเองนะครับบอกไม่ได้ อธิบายให้ฟังเฉยๆว่าเท่านี้ มันเป็นมาเหตุผลเพราะอย่างนี้ก็เลยนั่นแหละ หลายๆคนก็ยังไม่รู้หรอกว่าเฮ้ย rod ratio rod ratio ทำไปทำไมวะทำไปเพื่ออะไรวะ แล้วผมพูดเลย rod ratio ยาวๆอ่ะเวลาเครื่องมันหมุนน่ะโอกาสพังอ่ะมันน้อยกว่าสั้นๆ เพราะ vibration มันน้อยแล้วก็มันไม่เอาแค่ไม่ต้องสตาร์ทอ่ะหมุนมือเปล่ามันก็ไม่ฝืนละเพราะฉะนั้นมันทำรอบได้เยอะโดยที่พังยากขึ้น แต่นี้จะทำยังไงก็ไปคิดเอาเองครับ
มัน
อ่า
Rod ratio ยาวมันก็เหมือนกับ ยังไงอะผนังลูกสูบตอนที่มันเบียดขึ้นไปลูกสูบมันมี
แรงกระทำที่ผนังน้อยไง
แรงต้านอ่าอ่า อ่าใช่ใช่
ใช่เพราะมันบิดน้อย
เนี่ยแทนที่
ใช่
ตั้งอยู่
มันจะบิดแค่เนี้ยบิดแค่เนี้ย แรงกระทำอ่ะมันก็คือฟิสิกส์อ่ะมันก็คือมุมนี้บวกมุมนี้ใช่
อืม
อ่าใช่
ป่ะเป็นสามเหลี่ยม
ครับ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยแม่งแยงแบบนึกออกป่ะอย่างเงี้ยมันก็แยงดึงมาทางนี้ก็ตก
อ่าอ่าเข้าใจ
ไอ้ที่ลู
ไอเนี้ยก็
ลูกตบอ่ะ
กข้างๆเป็นรอยน่ะมึงดูได้เลย หลายๆอย่างประกอบ clearance ไม่ได้หนึ่งแล้ว ประกอบ clearance ไม่ถูกหนึ่งแล้วหลวมไปบ้างฟิตไปจนมันบวมแล้วเบียดบ้างแต่อีกอันนึง
อ่า
rod ratio ไม่เหมาะกับรอบ
รอบสูง
คือแม่งดึงมาอย่างสมมติอย่างที่บอกนะ สมมติหมุนขวานะ ดึงมาก็ตบฝั่งนี้ปุ๊บ ลงมาข้างล่างขึ้นไปก็แทงแม่งฝั่งนี้
งัดอีก
แรงกระทำที่ผนังลูกสูบอ่ะสองด้านอ่ะแม่งเยอะมากเขาถึงต้องมีเวลาทำรถแบบ heavy duty แบบรอบเยอะๆบูเยอะๆเขาถึงต้องมีปลอกซิ่งบ้าง หรือบางอันก็เสื้อ billet เพื่อที่รองรับแรงตรงนี้ หรือบางคนก็เทปูนอย่างที่เห็นเห็นกันใช่ไหม
อ่า
เพื่อรองรับแรงกระทำตรงนี้แหละ วันนี้จบแค่นี้นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียด detail ว่าใครจะไปใช้อะไรยังไง rod ratio เท่าไหร่ อันนั้นไปคิดเอาเองนะครับ อธิบายให้ฟังเฉยๆว่ามันเป็นอย่างนี้ ดีอย่างนี้ที่เหลือไปต่อยอดเอาเอง แค่นี้แหละ
ครับ
ครับผม เนี่ยคอมเมนต์